สวัสดีครับพระสมเด็จประกวดหมายเลข213ครับ พระสมเด็จที่เห็นนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยเนี่ยอันนี้ชัดนะครับก็คือใบหน้าเป็นลักษณะผลมะตูมที่ไปทางวงรีนะครับ เกศเรียวทะลุซุ้มนะครับ เกศลักษณะนี้นะครับจะทำให้ชายจีวรลักษณะเดียวกันเรียวคมนะครับซุ้มเนี่ยหักมุมนะครับ ไม่สมมาตรแบบค่อนข้างแนบเนียนมีการแตกลายงาเล็กน้อยนะครับที่ซุ้ม ส่วนฐานเขียงมีร่องรางน้ำชัดเจนนะครับ แข้งสันชัดมากลองมาดูด้วยกันนะครับเนี่ยเราเห็นได้ว่าเห็นไหมความสวยเนี่ยแข้งสันชัดพระเนี่ยเป็นพระแกร่งนะครับ ผิวในเนี่ยคือขาวนะครับร่อง นะครับชัดเจนด้านข้างตัด เรียบนะครับด้านหลังนะครับก็ค่อนข้างเรียบมีรูพุนปลายเข็มอยู่ พอสมควรนะครับแล้วก็ พระมีความคมสวยกรอบกระจกตัดลงมาชัดมากนะครับเราจะเห็นมุมนี้เป็นลักษณะกรอบเส้นได้เนี่ยก็คือเป็นพระสมเด็จยุคปลายแล้วนะครับส่วนใหญ่พิมพ์สุโขทัยที่สวยๆเนี่ยจะเป็นยุคปลายนะครับ พระนะผิวในขาวเป็นลักษณะหนึ่งแกร่งนะครับนี่คือพระสุโขทัยนะวงลีนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับเวลาเราดูเนี่ยซุ้มเนี่ยเราเห็นการยุบขดเนี่ยพระหนึ่งแกร่งนะฮะเนี่ยจะมีลายที่จะเป็นแตกลายงานแล้วเนี่ยนะครับ เล็กน้อยนะครับ ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่พระเซตตัวนะครับเนี่ยแข้งสันนะครับมวลสารเนี่ยมีพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับกระจายอยู่นะครับเวลาเราดูเราจะเห็นลักษณะเหมือนงาช้างบริเวณนี้หรือเหมือนกระดูกนะครับเนี่ย ลักษณะแบบขาวงาช้างนะครับ เกิดขึ้นที่องค์พระนี่มีนะผงตะไบทองอยู่ด้วยนะครับ ส่วนลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าพระมีความสวยงามทั้งองค์เลยนะครับ